สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมี
สวัสดีครับผม
เป็นไงวันนี้
วันนี้ก็มีรถมาเหมือนเดิม
หลายคันวันนี้เราถ่ายหลายคัน
หลายคันครับ
อันนี้
ร้านเราร้านเติมมอเตอร์คาร์เรามีรถมาเหมือนเดิม
รถอะไรเนี่ย Hino
Hino ครับ
อ๋อ Hino อ่าอย่างนี้นะครับคันนี้เดี๋ยวผมเท้าความก่อนนิดนึงคันนี้ คันนี้จริงๆผมจะไปเก็บงานแหละคุณหมีแต่ว่าอู่เขายัง
ไม่ว่างเท่าไหร่
ติดงานอยู่ สามสี่ คันก็เลย พี่ๆถามมาเยอะแหละในเพจในอะไรเนี่ย คุณต้นมีสี่ล้อดัมไหมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะพี่ๆคันนี้ ถ้าพี่ๆซื้อตอนนี้เดี๋ยวผมราคาพิเศษให้ถ้าจะให้แบบเก็บงานให้ก็ได้เพราะว่าจริงๆเราต้องเก็บงานอยู่แล้วนะพูดตรงๆแต่ว่าเห็นพี่ๆถามมาเยอะก็
ใช่ ใช่ครับ
เผื่อพี่ๆท่านไหนเอาไปใช้งานดินเดินนะมันเลอะเทอะอยู่แล้วก็ราคาก็จะประหยัดลงหน่อย
เอา เอาตรงนี้ไปก่อน
เออนะอ่ะ
เอาตรงนี้ไปก่อนครับ
เดี๋ยวคุณหมีพาพี่ๆดูรอบคันหน่อย
มาดูครับ
ปีอะไรเนี่ยคุณหมีคันนี้
สองพันเจ็ดครับ
เออสี่ปีห้าศูนย์นะใช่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 
ห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์
เออ นี่นะครับ เอ็กซ์ แซดยู
ดูรอบคัน
แล้วนะ
จะเป็นสี่ล้อนะครับ
ยูโรทีแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูกับเดี๋ยวให้ดูคัสซีครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกน้ำเสร็จเดี๋ยวจะเห็นนะ มันจะชัดหน่อย นี่นะครับ ว้าวครับ นี่นะครับ
เป็นกระบะเหล็กอย่างดี
ดำใช่ไหมเนี่ยคุณหมี
ดัมครับ
อ๋อดำนี่หว่าคันนี้อ่านี่นะครับ
สี่ล้อดัม
อ่านี่นะครับรอบๆคันนะครับรอบๆคันยาวไหลกระบะคุณหมีคันนี้
สามเมตรสิบห้าครับ
สามเมตรสิบห้า
ได้ครับ
กว้าง
เมตรหกสิบห้า
เมตรหกสิบห้าเซนนะอ่า
ใช่ครับมาตรฐาน
นี่นะครับสำหรับ
รถเล็กๆมันเข้าซอยง่ายนะ
เออใช่ใช่ใช่มัน
มันเข้าซอยเข้าอะไรง่าย เวลาไปไปถมที่หรืออะไรฮะ
ใช่ใช่แล้วมันเล็กๆดีด้วยและ Hino แข็งทนทานครับสีใหญ่
ครับ
นี่นะครับพี่ๆนี่นะครับ สีรอบคันจริงๆแล้วถ้ารถสไตล์นี้มัน
ไม่ต้องทำ <laughs> ไม่มีใครทำกัน
<laughs> ถ้าสไตล์นี้เขาเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรครับนี่ครับ
ตายดิบๆบ้านๆนะครับก็ไม่ต้องทำกันนะฮะ
นี่ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคุณหมี
ใช่ครับ
คัสทรงคัสซีเรา เหมือนเดิมอะคัสซีเนี่ยผมไม่ต้องกลัวแล้วผมสวยแน่นอนละคัสซีเนี่ย
เหมือนเดิม
อ่านี่นะครับ รอบๆคันนะครับผิวพรรณก็ เขาเรียกว่าอะไรคุณหมีทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่ได้
ใช่ครับ ส่วนมากรถรถพวกนี้ไม่ไม่ค่อยทำกัน
น่าเกลียดอะนะ เอออ่ะคุณหมีเดี๋ยว เปิดภายในภายในแล้วก็ยกดัมให้พี่ๆดูหน่อย
อ่า ได้ครับเพราะนั้น
ภายในเอาตรงๆนะพี่ๆมันยังไม่เรียบร้อยอ่ะ มันอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยผมให้ดูนี่นะครับผ้าหลังคามันไอ้นี่หน่อยจริงๆผมให้เขามาทำแล้วแต่เขาไปต่างจังหวัดว่าคุณหมี
ใช่ครับ
นี่นะครับแผงข้าง
หยุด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 ร้านเขาหยุด
รถห้างนะครับเดี๋ยวผมบอกก่อนรถห้างรถห้างคันนี้ นี่นี่นะครับ ภายนงภายในแอร์เย็นไหมคุณหมีไหลลองสตาร์ทดิ
แอร์เย็นครับผม
ลองสตาร์ทดูก่อนลองสตาร์ทดูก่อน อ่า
เครื่องดีแอร์เย็น
เย็นเปล่าเย็นจริงเปล่า
โหเน้นแอร์ ร้านเราเน้นแอร์
อ่า โอ้แอร์เราเนี่ยไม่ได้เลยนะคุณหมี
ไม่ได้เลยเรื่องเน้นมากๆเลยเรื่องแอร์ครับ
อ่ะไหนพิเศษตรงไหนคันนี้มีดำ อ่า ดึงคู่ไว้เลยคุณหมีดึงคู่ไว้เลย อ่าปล่อยคลัตช์เลยครับโอเค โอ้โห ดัมเดิมดีนะครับคุณพี่ ไม่ได้เร่งเครื่องเลยเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ดัมแบบ ปล่อยเครื่องเดินเบาดัมนะตัวปงตัวปั่นดีนะครับเนี่ยไม่งั้นไม่ขึ้นนะครับรุ่นเก่าๆเนี่ย นี่ครับตัวปั่น พอพอพอคุณหมีพอ
กระบอกเขาใหญ่
อ่ายกแค่นี้พออ่านี่ นี่นะครับ บอกดัมใหญ่ โอ้ ใช้ได้ครับนี่ครับคัสซีชัดๆเลย พี่ๆดูนะครับ ไม่มีชัดกว่าคันนี้แล้วครับคัสซีเพราะว่านี้มัน
คุ้ม คุ้มครับคุ้มได้ไปที่คุ้มมาก
ยกดัมได้มันจะเห็นชัดหน่อย นี่นะครับ ยาง สี่เส้นดอกยังดีนะคุณหมีนะ
ครับใช้ได้อีกนาน
เออนี่นะครับ เครื่อง เครื่องเป็นร้อยสามหกแรงแล้วคุณหมี
สามหก ครับสามหกแรง
มี power แล้วตัวนี้ตัวใหม่
หกแรงเปิด
เขามาเร็วแล้ว
เปิดดูเครื่องไหม
อ่ะยกหัวเลย อ่านี่นะครับ นี่นะครับเขามาเร็วแล้วเทอร์โบ เออคูลเลอร์หัวเหอ ตามสภาพหน่อยนะพี่ๆคันนี้ผม น้ำฉีดฉีด จริงๆรอไปทำสี
ใช่ครับ
แต่ว่า เขาเรียกว่าไง
ถ้าจอดในอู่แล้วไม่ได้ทำมันก็ ไม่ได้เคลื่อนไหวอ่ะ
พี่ๆเขา เรียกร้องกันมาพอสมควร ก็ลองดูครับพี่ๆถ้าสนใจก็ เผื่อไปใช้งาน
ครับ
ก็ประหยัดตังค์หน่อยเอาคุณเบียร์หัวลงหน่อยผมพาพี่ดูภายในฝั่งโน้น เผื่อประหยัดตังค์หน่อยนะครับพี่ๆป้ายใหญ่นะครับคันนี้ ป้ายเล็กผมไปถามและทำได้แต่ว่า ถ้าทำเป็นยกดัมค่อนข้างยาก นะครับพี่ๆทำเป็นยกดัมค่อนข้างยากแต่ตอนนี้ดัมเดิมเราแจ้งหมดแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
เป็นกระบะยกได้เรียบร้อยถูกต้องนะครับ
ลงเล่มเรียบร้อย
เออลงเล่มลงอะไรเรียบร้อยนะครับคัสซีฝั่งนี้ นี่ครับ อ่านี่สวยครับคัสซีไม่มีผุไม่มีอะไรครับเนี่ย นี่ครับซับนงซับในผมให้ดูชัดๆอ่านี่นะครับ ดัมเจ้าของก็ทำมาไม่นานด้วยนะเห็นเขาบอกผมว่าทำมาแสนกว่าบาทนะครับ ต่อมาไม่นานเท่าไหร่ นี่ครับ ภายในมันยังไม่เรียบร้อยครับพี่ๆผมก็ เรียกว่าอะไรอ่ะผมก็เดี๋ยวมันจะ <laughs> ไม่มีคลิปเพราะว่าไม่ค่อยได้ว่างเดี๋ยวจะไปต่างจังหวัด
ใช่ครับ
สามสี่ วันก็เลย ถ่ายรวบๆไว้เลยนะคุณหมีนะเผื่อว่า
ได้ เผื่อลูกค้าสนใจเผื่อลูกค้าจังหวะ
เรียกว่าอะไร เออเพราะว่า หลังๆเราเนี่ยตามสภาพเราเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เหลือเลย
ครับลูกค้า
ถ้าแบบนโยบายตามสภาพเนี่ยเรียบร้อย นี่มี พี่จากลำปาง ร้านวัสดุก่อสร้างจากลำปางนะเจ้าใหญ่เลยพี่เขาบอก
ครับ
เขาซื้อตามสภาพไปคันหนึ่ง ถูกใจโอนมาซื้ออีสุเราอีกอีกคันหนึ่งอีกเลย
เอ็นอาร์ ใช่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องไปส่งอีกต้องเดี๋ยวต้องไปส่งอีกครับ
รอไปส่งลำปาง เดี๋ยวส่งคู่เลยครับพี่เดี๋ยวส่งคู่เลยครับพี่บุ้งเอาชื่อพี่บุ้งนะเอ่ยชื่อนิดนึงเดี๋ยวส่งคู่เลยครับ
ส่งคู่เลย อ่า ขออนุญาตนะครับผม
อ่านะครับหรือหรือหรือพี่บุ้งจะคันนี้อีกคันก็ได้นะยกน้ำได้นะเอาพี่พี่
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่นะเห็นถ้าเห็นคลิปก็ไม่แน่นะ
พี่พี่จะเอาอีกคันก็ได้นะผมยินดีส่งกันเป็นกระบวนเลยคันนี้
อ่า ใช่ครับ
อ่านะครับ อ่าก็เดี๋ยวฝากเพจนิดนึง
ครับฝากเพจเติมมาโต้ค่ะ
เพจ เติมออโต้คาร์นะ
ครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
อ่า ฝากกดไลค์กด ถูกใจให้หน่อยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะ
ครับผม ราคา
เออราคาโทษครับพี่ๆราคาเท่าไหร่นะคุณหมี
สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่าสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ อ่านะครับ อันนี้ ถ้าพี่ๆซื้อเงินสดก็โอนได้เลยนะครับโอนได้เลยถ้าพี่ๆมีประกอบการเดี๋ยวเอารถเข้าประกอบการก็โอนได้เลยครับคันนี้ไม่มีอะไรถูกต้องหมดน้ำจดเรียบร้อยเอาราคาใหม่สามแสนห้าหมื่นห้าพันเออ
ใช่ แสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับผม
คุณหมีเนี่ยจะขายถูกผมชนทุนนะราคาที่คุณพูดทีแรกเนี่ย
นี่ก็พร้อมส่งเหมือนกันนะ
ส่งส่งส่งให้ไม่เป็นไร
ส่งพร้อมส่งเหมือนกันครับราคานี้
คือ คือเขาเรียกอะไรเราบริการจนพี่ๆเขาชอบไปแล้วเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนถึงโควงโควิดหมดเราก็ไม่เป็นไร
ครับ ใช่เหมือนเดิม
แล้วก็จัดการให้
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เออเพราะว่า มันก็สะดวก แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เขา โอนเงินมาวางมัดจำกับเราและให้เราขับไปส่งเนี่ยนะขอบคุณมากนะครับถือว่าเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วกันนะเออเพราะว่าเขาเรียกว่าไง
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราไว้ใจไม่ได้เขาจะไม่ไม่ซื้อแบบนี้อ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่า เอาเอาตรงๆนะครับในกลุ่มในอะไรก็มีการ มิจฉาชีพมันมีอยู่ทุกที่อ่ะ
ใช่ครับ
แต่ พี่ๆมั่นใจได้เลยครับ
ของเราแน่นอน
เงินนะครับถ้าโอนมากับผมนะบัญชีนายกิตติพงศ์ดีสันเทียนะครับ ปลอดภัยทุกบาททุกสตังค์นะครับพี่ๆ พี่สบายใจได้นะครับผมผมต้องขอบคุณด้วยเพราะว่า
ใช่ครับ
หลักๆตอนนี้ที่ซื้อขายกับเราเนี่ย แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
YouTube
แบบนี้หมดเลยโอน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 แล้วเดี๋ยวเราไปส่งโอนแล้วเดี๋ยวเราไปส่ง
ครับผม
ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่ที่ที่ให้ความไว้ใจเราอะนะคุณหมีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับทางร้านเราครับผม
อ่าสำหรับถ้าพี่ๆอยู่ใกล้แถวๆเนี้ย มาดูเถอะครับผมอยากให้มาดู
มาดู ใช่ครับ
มาดูรถเห็นกับตาแล้วก็ไม่ขับกลับก็ไม่เป็นไรอะวางมัดจำไว้เดี๋ยวผมขับไปส่งให้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกจ่ายงจ่ายเงินไว้
ใช่ครับ
เพราะว่ามาเห็นผมก็ชอบครับสบายใจผมด้วย
สบายใจสองฝ่ายครับ
เออแต่อย่างว่าคุณหมีมันก็พูดยากลูกค้าพี่ๆก็สะดวกแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ค้าขายใช่ ใช่ครับ
โอนมาเราก็จัดการให้เหมือนเดิมเรา รายละเอียดเราขายไม่ต้องกลัวเราไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่หมกเม็ด
ใช่ครับ
เราขายแบบมาตรฐานเลยดีคือดีรถมีทำต้องทำก็ตามนี้
ต้องบอกว่าทำ
อ่าถ้าเก็บงานแล้วราคาแบบนี้ผมไม่ขายแน่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเก็บแล้วไม่ได้เลย
<laughs> เก็บแล้วมันก็ต้องอัพราคาขึ้นไปหน่อย
โอ้ ห่างเยอะเลยอ่ะ
เออมันก็ต้องหลายตังค์หน่อยแต่ถ้าพี่ๆซื้อสภาพเนี้ย ผมก็แนะนำนะเพราะว่าไปใช้พี่ใช้ก็สักเดือนหนึ่งก็เป็นสภาพนี้แหละ
เหมือนกัน
เออเหมือนกันแหละเหมือนที่ออกกับผมไปนี่แหละสวยวันแรกวันเดียว
ใช่ครับ
นะครับอ่านะครับอันนี้ก็ คลิปนี้เราก็
ก็
ฝากไอช่อง YouTube อีกหน่อย
ฝากครับ ครับ
ช่องรถบรรทุกสี่ล้อสวยๆ
รอสวยๆครับผม
อ่านะครับพี่ๆมันมีพวก คลิปความรู้คลิปอะไรคลิปขายรถผมมั่งอะไรมั่งพี่ๆก็ฝากรบกวนเข้าไปดูแล้วก็
กดกดติด
ถ้าเห็นคลิปนี้ก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะ
กดติดตามมาเยอะๆนะครับตอนนี้ก็สี่พันกว่าแล้ว
อ่า ห้าพันแล้ว
เลยฮะโอ้โห
อ่าสี่พันเก้าหรือไงเนี่ยวันนี้เห็นแวบๆอ่าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามแล้วก็รับชมพี่มาด้วยนะครับพี่ๆนะครับ
ขอบ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
อ่าก็วันนี้ก็คันนี้ก็ผมฝากไว้ก่อนนะครับ Hino คันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
พันบาทครับผม
เป็น Hino ปีศูนย์เจ็ด
ใช่ครับ
นะครับเครื่อง common rail ร้อยสามสิบหกแรงนะครับเป็นดัม
ใช่ครับ
อ่านะครับเป็นกระบะดัมยกได้อะนะเป็นกระบะดัมแล้วกันเข้าใจกันว่าเป็นดัมอะนะอ่านะครับโอเคนะครับถ้าคันนี้ก็
ยกได้ครับเป็นดั้ม ครับ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอไปก่อนนะครับคันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ